สุดเด็กกัมพูชาคนนี้ ออกมาพูดภาษาไทย บอกว่าขอร้องให้คนไทยกับคนเขมร คืนดีกันได้ไหม เพราะว่า เด็กเขมรคนนี้เคยเรียนอยู่ประเทศไทย เพราะประเทศไทยกับเขมรทะเลาะกันเลยให้เด็กคนนี้ไม่ได้เรียนอยู่ที่ประเทศไทย เดี๋ยวเราไปฟังคลิปจากสาวเขมรคนนี้กัน
สวัสดีค่ะพี่ๆชาวทหารทุกคนคือหนูอยากจะบอกว่าแต่ก่อนกัมพูชากับไทยก็เคยรักกันดีทำไมต้องเกิดสงครามด้วยเวลาเกิดสงครามมันทำให้คนอื่นบาดเจ็บนะคะทั้งสองฝ่ายเลยมันทำให้คนเสียชีวิตบางคนเขามีลูกมีเมียนะคะเขาแบบไม่อยากให้ลูกเมียเขาเสียใจแต่เขาต้องเป็นทหารเพื่อทะเลาะกับคนกัมพูชาแล้วเขาไม่อยากให้เกิดหนูไม่อยากให้พี่ๆเกิดสงครามนะคะเพราะว่าจะทำให้ ทั้งสองฝ่ายบาดเจ็บ คือหนูเองก็เป็นคนกัมพูชาเหมือนกัน หนูก็เรียนที่ไทย แต่เขา นี่ เกิดสงครามกัน หนูก็เลยไม่ได้เรียน หนูอยู่ไทยมาตั้ง10 ปี รู้ไหมว่าหนูคิดถึงประเทศไทยมาก แต่เขาทะเลาะกัน หนูก็เลยต้องกลับมา หนูอยากให้พี่ๆทุกคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ แล้ว รักกันเหมือนเดิม อยากให้พี่ๆทุกคนไม่อยากให้พี่ๆทุกคนมองกันเป็นศัตรู หนูอยากให้พี่ๆทุกคนมองกันเป็นพี่น้องนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาตอบคอมเมนต์พี่คนนี้นะคะ ที่ถามถึงสมเด็จดาวฮุนเซนนะคะ คือที่หนูหมายถึงคือหนูหมายถึงประชาชน แบบหนูอยากให้คุยกันได้เหมือนเดิม คือแบบเวลาหนูเห็นเขาเหยียบธงอะไรกันอย่างเงี้ยหนูไม่ชอบเพราะว่าหนูรักทั้งสองประเทศไง ที่หนูรักก็คือประเทศแรกคือกัมพูชา เพราะว่าหนูเป็นคนกัมพูชาเพราะว่าหนูเกิดอยู่ที่นั่น แล้วก็ที่สองไทยคือหนูเติบโตอยู่ที่นั่นตั้งแต่เด็กๆ
สบายดี สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องมื้อนี้สาวน้ำก็กำลังขึ้นมาแต่ใส่บาตรพี่น้องก็คือมื้อนี้นะ เลื่อนเก่า หรือว่าเลื่อนห่อเขาประดับดินเป็นมื้อวันศีลใหญ่เนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าทุกคนก็คือสิพากันอิ่มบุญอิ่มใจกันเบิดสุผู้สุคน เพราะว่า ทุกคนก็พากันไปใส่บาตรหยาดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ล่าสุดพี่น้องเอ้ยสาวเขมรคนนี้พี่น้องเพิ่นก็เป็นเด็กน้อยอยู่ในวัยเรียนหั้นนะพี่น้องเพิ่นก็ได้ออกมาอัดคลิปบอกว่า แบบว่าระบายความในใจที่เก็บกันมานานอยากให้คนได้ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ สาวเขมรคนนี้เพิ่นได้บอกว่า อยากให้คนไทยกับคนเขมรน่ะ ปรับความเข้าใจกันเพิ่นว่า ให้กลับมาคืนดีกันได้บ่เพราะว่า ประเทศไทยกับประเทศเขมรบ่ถือกันนะเฮ็ดให้เพิ่นน่ะเดือดร้อนพี่น้อง เพราะว่า สาวน้อยคนนี้น่ะเพิ่นเคยเรียนอยู่ในประเทศไทย เพิ่นเคยเรียนอยู่ในประเทศไทยพอเกิดสงครามขึ้น เพิ่นก็ได้กลับมาอยู่ประเทศเขมรเพิ่นเองพี่น้องก็ได้เฮ็ดให้เพิ่นเดือดร้อน ตอนนี้ก็ถือว่าบ่ได้เรียนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่าบ่อยากให้มีการสูญเสีย เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องทหารของเพิ่นนะพี่น้องมีการสูญเสียหลายและก็บ่อยากให้แตกแยกออกจากครอบจากครัวเพิ่นว่ามีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่ ต้องดูแลนะพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่อยากให้ มีปัญหากันพี่น้องเพราะมันมีปัญหาเกิดขึ้น มันได้รับผลกระทบหลายอย่างอยู่ประเทศเขมรเพิ่นพี่น้อง ได้รับผลกระทบหลายอย่างก็เลยออกมาขอร้อง ให้คนไทยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องคนไทย ให้ประเทศไทยเห็นใจพุ่นนะพี่น้อง ให้ขอโอกาสขอความเห็นใจจากคนไทยหั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าสาวน้อยคนนี้เพิ่นเว้าจาก็เว้าจาพูดจาดีพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่ถูก หม้องว่าเพิ่นมาขอร้องอยากให้คนไทยกับคนเขมรน่ะคืนดีกันเพิ่นว่า บ่อยากให้เกิดสงคราม ขึ้น แต่ว่าถ้าอยากขอร้องพี่น้อง สาวน้ำว่าต้องแนะนำไปขอร้องผู้นำของเพิ่น เนาะต้องไปขอร้องผู้นำของเพิ่นเพราะว่ามันเกิดสงครามขึ้นในครั้งนี้นะพี่น้องมันบ่แม่น ทหารกับทหาร ที่ผิดใจกันแล้วต้องเกิดสงครามพี่น้อง มันขึ้นกับผู้ใหญ่ผู้ที่ ดูแลประเทศพี่น้องหรือว่าผู้นำของเพิ่น เป็นคนให้เกิดสงครามขึ้นในครั้งนี้ เนาะถ้าว่าอยากขอร้องอยากให้คืนดีกันก็ต้องไปขอร้องผู้นำของเพิ่น บ่แม่นสิมาออกขอร้องแบบว่าอยากให้คนไทยเห็นใจอยากให้คนไทย คืนดีกับคนเขมรพี่น้องในเมื่อพวกเขมรมันเชื่อใจบ่ได้ เจรจากันว่าสิยุติการยิง หรือว่ายุติทุกๆอย่างพวกเขมรมันยังบ่ฟังความเนาะพี่น้อง พวกเขมรยังดื้อดัน สิเอาหยังมายุติให้คืนดีกันเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นไปบ่ได้ เพราะว่าพวกเขมรผู้ที่อวดเก่งก็ได้ผู้ที่บ่ยอมแพ้ก็ได้ เป็นอะไรบาดนี้พี่น้องผลกระทบนะมันต้องตกมาอยู่ที่คนที่บ่ได้ก่อเวรก่อกรรมแต่ต้องได้รับผลกรรม คือสาวน้อยคนนี้เพิ่นก็ กำลังจะโชคดี เพราะว่ากำลังได้เรียนอยู่ในประเทศไทย มันเป็นสิ่งดีถ้าได้เรียนอยู่ในประเทศไทยพี่น้องมันเฮ็ดให้เฮามีอนาคตที่ดีมีการศึกษาดีมีหม้องอยู่หม้องทำมาหากินมีงานเฮ็ดงานทำ แต่พอประเทศไทยกับประเทศเขมรเกิดสงครามกัน พวกไรที่เป็นคนเขมรพวกกัมพูชาคนไทยกวาดล้างออกเบิดให้กลับคืนสู่ประเทศ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็คนเขมรก็พากันเดือดร้อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วลางคนก็ปากดีได้พี่น้อง ลางคนก็ว่าเป็นเพราะประเทศไทย จังเฮ็ดให้คนเขมรเดือดร้อน เป็นเพราะคนไทยเป็นคนไทยเป็นคนเริ่มสงครามก่อนคนไทยเป็นคนยิงใส่บ้านพี่บ้านน้องเพิ่นเพิ่นว่าบ้านประชาชนเพิ่นเสียหาย เฮ็ดให้เด็กเล็กเด็กน้อยต้องกลัวบาดผวาเพิ่นว่า นี่แหละพี่น้องผลกรรมเห็นแล้วบ่ผลกรรมที่มันตามมา อยู่ดีบ่ว่าดีเนาะพี่น้องเนาะ คิดอยากเป็นศัตรูกับไผบ่เป็นหยังว่าเป็นกับ คนไทยหรือว่ากับประเทศไทย พอคนไทยเอาจริงเนี่ยโอ้พากันออกมาอัดคลิปบาดนี้พี่น้องเดือดร้อน ลางคนก็ออกมาโวยวายลางคนก็ยังมีได้พี่น้องผู้ที่พวกเขมรปากดีบ่หยุด ออกมาลาคนไทยว่าคนไทยอยากได้ลูกปืนบ่คนไทยอยากได้สงครามบ่เพิ่นว่าเดี๋ยวพวกเขมรสิจัดให้เพิ่นว่าลางคนพวกเขมรบางคนบางปากดี ว่าคนไทยอยากได้สงครามเพิ่นว่าพวกเขมรสิจัดให้ บอกให้คนไทยนะรอรับเพิ่นนะ รอรับผลกรรมที่พวกเขมรสิ ยิงปืนใส่เพิ่นว่าพี่น้อง อย่าปากดีให้มันมากพวกเขมร อย่าปากดีให้มันมากพี่น้อง ตัวเองเขาสิกินใส่ท้องตัวเองยังบ่มี ยังมาอวดดีอวดเก่ง เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละคือพวกเขมรหน้าหวายหลังดอกเชื่อใจบ่ได้ ลางคนก็ลาคนไทยแบบโปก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 ลาบ่คิด แต่พอคนไทยเอาจริงแล้วก็ออกมาอัดคลิปร้องห่มร้องไห้ขอโอกาสขอความเห็นใจจากคนไทยขอให้คนไทยสงสาร โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ สงสารถ้าสงสารไปแล้วก็บ่สำนึกบุญคุณนะ มันบ่มีอิหยังสิให้สงสารเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังให้สงสาร คือสาวนาเองก็เห็นแต่ก็ยังหมั่นไส้พวกเขมรนี่พี่น้อง เป็นหยังจังพากันปากดีแท้ เป็นหยังจังปากดีแท้ถ้าตัวเองบ่มีทางสู้หรือว่า ตัวเอง บ่มีอันสิกินก็บ่ควรปากดีเนาะพี่น้อง ยอมรับชะตากรรม ยอมรับผลกรรม เนาะพี่น้องเพราะคนไทยเพิ่นจะบ่ใจดีอีกต่อไป ถ้าว่าอยากร้องขออีสังต่างๆอยากได้ ความช่วยเหลือหรือว่าอยากให้เห็นความเห็นอกเห็นใจหรือว่าอยากให้ ประเทศไทยกับประเทศเขมรคืนดีกันก็ไปขอร้องนำผู้นำของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคำสั่งออกจากผู้นำของเพิ่นสิดีหรือสิชั่ว สิ อีสังต่างๆก็ตามพี่น้องมันขึ้นจากผู้นำเป็นผู้สั่ง แต่ว่าถ้าผู้นำสั่งแล้ว แต่กลับบ่มาสนใจใยดีบ่ฮู้ว่าดีอยู่หม้องใดฮู้ใดก็บ่เอาเด้อแบบนี้พี่น้อง เนาะ นี่แหละพวกเขมรเห็นแล้วก็มีแต่อีโตนเนาะพี่น้อง เป็นแต่อีตนประชาชนที่บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวหั้นนะพี่น้อง โอ้ต้องมารับผลกรรม ต้องมารับผลกรรมเลือดร้อนนะพี่น้องเลือดร้อนไปนำกรรมตัวเองบ่ได้ก่อแต่ว่าตัวเองมารับ เนาะพี่น้อง คือสนามเอกเห็นสาวน้อยกัมพูชาคนนี้เพิ่นออกมาเว้าก็ถือว่า ก็เพิ่นเว้าก็แม่นความเพิ่นอีกมุมหนึงก็แม่นความเพิ่นบ่อยากให้ผิดกันตีกันเนาะแต่อีกมุมหนึงมันก็บ่ถือแบบว่าขอร้องอยากให้คืนดีกันถ้าอยากให้คืนดีกันต้องไปขอร้องผู้นำของเพิ่นเนาะพี่น้องไปอ้อนวอนให้มา เจรจากับประเทศไทยคืนดีกับประเทศไทยคนไทยอาจสิใจอ่อนถ้าว่าผิดแล้วยอมรับผิดหรือว่า ตัวเองเป็นคนอ่อนหาก่อนเนาะพี่น้องอาจสิมีการผลดีเกิดขึ้นแต่ผู้นำของเพิ่นบ่คิดเห็นประชาชนตาดำๆที่กำลังเดือดร้อน สิเดือดร้อนร้องขอชีวิตส่ำใดประชาชนผู้นำของเพิ่นก็บ่เคยเห็นนี่แหละผู้นำที่ดีของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะดูเป็นแบบอย่างพวกเขมรพากันยกขึ้นไปพากันเสิร์นสู้ขึ้นไปผู้นำที่ดี สักวันหนึ่งก็ บ่ หมุ่มประเทศไทยบ่หมุ่มคนไทยอยากให้คนไทยไปช่วยเหลือ ขอโอกาสจากคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคแล้วพี่น้องถ้าว่าสนามว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขอ